ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS พี่แดน น้องแพตตี้
เฮ้ยเนี่ย
เออนี่ก็ได้แล้วเหรอ
5 4 3 2 1 0เลยไม่นับเลยเหรอพี่เผือก
ไม่เอาแล้ว เอาบอกเอาเลยไปเลย เดี๋ยวต้องขอบคุณก่อนที่มาร่วมขบวนถ้าโลกนี้ไม่มี GPS กับเรานะครับ
ครับผมยินดีมากครับนี่ตื่นเต้นมากเลยนะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับ
เนี่ยวันนี้ได้มาเจอพี่เผือกเนี่ย
ผมตื่นเต้นยิ่งกว่าแขกรับเชิญอีก เพราะว่าข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยตำแหน่ง driver ของเราค่อนข้างที่จะดูเดือด ใช่ไหม
ไม่จริงไม่จริง
สายโหด สายโหด
ไม่รู้จะรอดไม่รอด พวกคุณทั้งสองจะต้องมาภารกิจเดทบนรถให้ผมอิจฉาให้ได้
โอ้โห
ไม่น่ายาก
ง่ายสำหรับเรานี่ง่ายโคตรคือภารกิจนี่สำเร็จ
สบายเพราะว่า
ตั้งแต่ยังไม่ออกรถดีกว่าเอางี้ดีกว่า
โอ้ย
โอ้โห คือพี่แดนนี่เขาทำให้ชายหนุ่มทั้งประเทศนี่อิจฉามานานแล้วกี่ปีแล้วอ่ะพวกเนี้ย
จ๋าจ้า
10 กว่าครับ10 กว่า
ถึงจุดที่เราไม่ค่อยนับกันเลย
<laughs> ใช่
วันนี้ภารกิจของทั้งคู่นะ จะต้องไปเดทกันที่สวนรถไฟภายในเวลา 2 ชั่วโมงครับ ห้ามใช้ GPS ห้ามขึ้นทางด่วน ห้ามผิดกฎจราจร ให้เน้นอ่านป้าย ถามทางอย่างนี้ได้ครับ ต้องทำอยู่แค่ 3 อย่างเท่านั้น เอ๊ะผมต้องมองกล้องไหนวะเนี่ย เอากล้องถ่ายหรือว่าเอากล้องสื่อสารวะเนี่ย3 อย่างเท่านั้นครับ ภารกิจวันนี้เบาะหลังครับพี่แดนน้องแพตตี้ลองดูไปที่เบาะหลังจะมี
อ่า
ครับ
ตะกร้าทำแซนด์วิชนะครับ วันนี้จะต้องทำแซนด์วิชสำหรับ2+1ที่สำหรับคู่ของพี่แดนน้องแพตตี้แล้วก็ผมอีกหนึ่ง
พี่เผือกจะเอาด้วยเหรอ
เอาด้วยก็คือวันนี้ขอบวกหนึ่งด้วย
โอ้โห
เมื่อไปถึงสวนรถไฟจะต้องขี่จักรยานไปปิกนิกที่ใต้ต้นไม้ ให้นั่งต้นไม้ได้2อย่าง ต้นไม้ที่มีดอกสีเหลือง หรือไม่ก็ดอกสีชมพูดอกไหนก็ได้ ก็ให้นั่งปิกนิกร้องรำทำเพลงในเพลง Honey Latte อย่างมีความสุขแล้วผมจะเป็นคนถ่ายคลิปให้ แค่นี้เป็นอันเสร็จ
เอาไปได้เลยเอาไปให้ถึงก่อนดีกว่าตอนนี้ไปให้ถึง
ใช่จากตรงเนี้ย
ลาดพร้าวอ่ะถิ่นพี่เว้ย
เหรอ
แต่ตรงเนี้ย บอด
หนูก็บอดนะหนูว่าไม่รู้เรื่อง
ตรงนี้บอดสนิทอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เผือก
ราชพฤกษ์ฮะ
โอ้ งงเลย
เฮ้ยพอปฏิบัติต่อได้
จ้างแท็กซี่ได้ปะพี่นำเลยค่ะ
โอเค เราสตาร์ทกันที่ The Circle ราชพฤกษ์ครับ
กลับรถออกไปกลับรถ
กลับรถเลยเหรอ
ขับรถหมายถึงตรงนี้เลยอะฮะ
กลับรถตรงไหนอ่ะ
กลับรถไปนี่ออกป้อมยามนี่เลย
โอ้
แล้วก็วันนี้กรุณาอย่าทิ้งระยะห่างมาก เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่ผมตามผิดคันมาแล้วนะครับ
ไม่กล้าเหยียบเลยเนี่ยทีเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตามได้ตัวไปเลย
เอ้าไปไหนเล่า
ไปตามใจเราหนูต้องคอยดูลูกศรนะครับถ้าเขาเป็นคนขับรถไม่ดูแบบ
ดู
ไม่ดูป้ายไม่ดูลูกศรอะไรเลยนะพี่เผือก
หนูดู ดู อย่าใส่ความหนูนะ
จริงขนลุกเลย
ขนลุก
เลี้ยวปั๊บเจอรถปะทะหน้าตลอดเวลา
ไม่จริง
แบบแป้น จริงเจอรถบีบแตรอัดตลอดเวลา
ประเด็นคือเราออกทางไหนก่อนเนี่ย
แล้ว
นี่ไง
ทางนู้นเหรอ
สิ่งที่ให้เน้นก็คือไม่ทำก็คือวันนี้เน้นให้มองป้ายนะ
โอเคโอเค แม่ตัวดูลูกศรดินี่ไง
กฎจราจรด้วยนะ
หนูสอบใบขับขี่ได้เกือบเต็มนะ
เป็นเรื่องที่ต้องอวดกันด้วย
เนี่ยมัน
มันเป็นทุกคนที่ควรจะต้องได้เป็นในบรรทัดฐานอยู่แล้ว
เต็มได้ง่ายๆเลย
อ๋อ
แล้วเราไปยังไงอย่าเพิ่งสวนรถไฟอ่ะ
ตรงไปก่อนเดี๋ยวพี่บอกให้
เหรอเราไม่ถามใครเลยเหรออ๋ออีกอย่างหนึ่งคือพี่แอนเป็นคนแบบไม่ยอมถามใครเลยอะไม่รู้
มัน
อ๋อ
ทำไมคือแบบ
เสียเชิงผมเข้าใจพี่แดนมันเสียเชิง
มันรุ่นใหญ่เคยมาถามทางวะ
อุ้ย
ใช่รุ่นใหญ่เขาไม่ถามทางกันใช่เฮ้ย
ใช่ไหม ไม่ถาม
อะไร
โอ้โหเราคนปีเดียวกันพี่แดน
อ่ะ
เออ
เฮ้ย
จริงสำเร็จมันต้องสำเร็จได้ด้วยตัวเองมันภูมิใจกว่า
โอ้
ใช่
ใช่ไหมเพื่อกับรถ
กลับรถเลยเหรอ
เอาละเนี่ยมีป้ายละ
กับรถที่รักเชื่อพี่
ป้ายมันเขียนว่าอะไรวะ
กลับรถที่รักกลับรถเอายังไงที่รักกลับผมกลับนะ
ไม่ถ้าตัวตรงไปก็ไปนครปฐมไป จริงไปไหว้พระจะไปไหมล่ะ
ไปก็ดีนะมีชงไหม
แซนด์วิชนี่ก็ว่างๆก็ทำไปได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับนี่นะครับผมในนี้นะครับมี สิ่งมากมายนะครับในการทำแซนด์วิชนะครับนี่เป็นแฮมไว้ที่รัก
เรากินกันเลยได้ปะ
เดี๋ยวดิมันต้องมีการทำกับนี่มีแยมมาเว้ยมีเนยด้วยตัวเอง
แจมด้วย เฮ้ยช่วยดูทางด้วย
ตรงไปตรงไปอย่างเดียว
Navigator ตอนนี้ไม่สนแล้วโอ้โหเฮ้ยมีผักมีอะไรจริงจังอย่างนั้นเลยเหรอน่ะ
เดี๋ยวทำให้พี่เผือกไม่ต้องกลัวพี่เผือกรอกินอย่างเดียวใต้ต้นสีชมพูหรือสีเหลืองนี่จำภารกิจได้ด้วยไม่น่าเชื่อเฮ้ยมันใหญ่เยอะเกินไปแล้วพี่ว่า
Navigator เราตอนนี้ปล่อยเรื่องของทางแล้วนะครับขอจัดการแซนด์วิชให้มันเรียบร้อยก่อน
ตรงไปตรงไปครับถ้าแบบระหว่างทางมีแบบปลาหมึกย่างหน่อยแวะให้กิน
ปลาหมึกย่าง
หมึกย่างจะหาจากไหนตรงนี้
พี่เผือกเพชรจะเล่าอะไรให้ฟังคือพี่แอนมีครั้งนึงอยากกินปลาหมึกย่างมากเขาก็ไป search ด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยปลาหมึกย่างที่บางแสนน่ะอร่อยไปไหมแล้วบอกไปก็คือไปเลยไปซื้อปลาหมึกย่างแล้วก็กลับบ้าน
เรา search เจอเว้ยใน Facebook
<sighs>
บอกว่าน้ำจิ้มรสเด็ด ไปปั๊บกินมาแห้งเลยหมึกแห้ง
มันตากแดดตากลมมั้งมันก็เลย
เค็มแล้ว ก็ไข่ปลาหมึกนะหืนด้วยโอ้โห
มันเป็นกลิ่นทะเลพี่แดน
ก็ได้
สรุปว่าไม่คุ้มด้วย
ใกล้ๆ
แต่ว่าเรารุ่นใหญ่ไงเราก็ต้องณวันนั้นเราต้องแอคแบบแหมแพทมันคุ้มค่านะมันอร่อยมากเลยอะ
แต่ตลาดข้างบ้านมีนะเอาไหม
มันไม่ทะเลไม่ทะเลแล้ว
รุ่นใหญ่อย่างเราถ้าสั่ง Delivery มันไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปซื้อเองมันต้อง
ไม่ใช่มันต้องถ่อมันต้องถ่อ
ใช่มันต้องต่อมันต้องต่อ
หรอ
รุ่นเรามันคนโบราณพี่แดน
ใช้คำว่ารุ่นใหญ่
เดี๋ยวให้เมาส์กันดีกว่าว่าอีกคนนึงเนี่ยขับรถเป็นยังไง
แพทนะอนุญาตใช้คำว่าโรคจิตอ่อนๆแล้วกันเขาจะทนไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราขับรถตามรถใหญ่อะรถกระบะรถ10 ล้อรถบรรทุกเขาจะไม่ไหวเขาจะอึดอัดเขาจะกัดฟันกัดกรามกอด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 อย่างเงี้ย
นึกออกอ๋อ
ไม่ไหวเขา
เหรอ
จะบิดเขาจะ แล้วจะหายใจออกแบบรุนแรง
ว้าวว้าวนี่ว่า
ไปขยายความไม่เห็นภาพ
โหขยายความได้
อึดอัดมากแบบเหมือน จะขาดใจใช่ไหมมันมีอาการนั้นอยู่
เหมือนจะขาดใจ เราเป็นคนแบบว่าตามคันไหนเราตามคันนั้นตลอดเลยเราเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนเลน
อ๋อ รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ห้ามเปลี่ยนเลนเปลี่ยน
ทำไมอ่ะ
เลนมันไม่คูลพี่รัฐ
ก็เคยดูว่าแบบเฮ้ยหลังรถใหญ่มันอันตรายนะเว้ยเดี๋ยวอะไรแม่งหล่นลงมาจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีมันปิด
อันนี้ก็ไม่ยอมแซงจ่ออยู่นั่นแหละจ่อจ่อจ่อเขาอยู่
ไม่พี่อ่านสติกเกอร์ข้างหลังไงสติกเกอร์มันเยอะนะอ่านจะตาย
เฮ้ยผมเคยมีประสบการณ์คล้ายๆคล้ายๆรุ่นใหญ่เหมือนกันแต่เจอรถแบบเนี้ยไอ้รถแบบที่มันตีคอกสูงๆอ่ะจอดต่อหลังมันอยู่ใช่ไหมแล้วรถมันก็ติดอยู่กับมันเนี่ยติดอยู่สักพักใหญ่ๆเลยเว้ยพี่เอ๊ะมันติดอะไรวะเนี่ยพอตัดสินใจแซงปรากฏมันจอดจอดจอด โอ้โหโอ้โหก็เอ๊ะรถมันติดอะไรวะแต่วันนี้คือดูแพทฝืนๆอยู่หรือเปล่าดูความเร็วเฉลี่ยดูต่ำมากวันนี้
<laughs> ฝืน
ไม่กลัวเดี๋ยวขับตามไม่ได้
ฝืน
ไปได้แพทลองแบบลองปกติ
เอ้ยเหรออย่าพึ่งนะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ตรงไปตรงไป
แล้ว เอาละครับแพตตี้ตัวจริงเริ่มมาแล้วนะครับ
เฮ้ยเอาขวาได้ไหมเอาขวาแล้ว
ไม่จริงๆแพทอะ ขับได้หลายสไตล์พี่เผือกคือแพทอะได้หมด
นี่คือ ในขณะที่ยังไม่รู้ทางนะแต่เขาซัดขวาแล้วเรียบร้อย
ก็บอกให้ตรงไปหนูก็ตรงอย่างเดียว
เขาขวาสุดแล้วแพตตี้ลองเมาส์พี่รุ่นใหญ่หน่อยสิ
พี่แดนมีหลายอย่างพี่เผือกคืออย่างแรกก็นั่นแหละแพทแค่รู้สึกว่าทำไมต้องชอบขับตามรถใหญ่จังแล้วเวลาแบบ
พี่ไม่ได้ชอบพี่ไม่ได้ชอบแต่ว่า
ชอบตัวชอบตามรถใหญ่
พี่ตามมันมาตั้งแต่บ้านแล้วเราก็ต้องมีเพื่อนร่วมทางนะเพื่อนร่วมทาง
อ๋อเพื่อนร่วมทาง
มันไม่เหงานะลูก
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงพี่เผือกคือเวลาเจอลูกระนาดใช่ไหมคะเขาไม่เคยแบบชะลอเลยอะคือเขาอัดใส่อะ
จริงเหรอ
ไม่ยอมเบรกไม่รู้ทำไมแพทก็บอกว่าพี่แดนไปขับรถกระบะเออเอาจริงๆเลยอะ
เดี๋ยวอันนี้ต้องเคลียร์แล้ว
ไม่รู้ทำไม
ขอใช้คำว่าเป็นโรคจิตอ่อนๆไม่จริงๆความเป็นรุ่นใหญ่อะพี่เผือกคือเวลาเรามีอะไรมาขวางเรานิดนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายอมไหมอะเราก็ไม่ยอมถูกป่ะอะไรที่มันแบบเฮ้ยมันขัดจังหวะเราก็ไม่ได้เราก็ต้องสอยมันอะเราก็ต้องเอาชนะมันให้ได้
เหรอ
มันไม่ใช่ไงโชคมันจะพังไงพี่แดน
โอ้โห ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่าพฤติกรรมรุ่นใหญ่นี่แปลกๆเหมือนกันนะบางทีดูแล้วคาดเดาลำบากเหมือนกันนะ
พี่เผือกถ้าเกิดว่าพี่แดนมีเรื่องอะไรจะเล่านะหนึ่งคือขับช้ามากคือแบบจาก40เหลือ20อะเพราะว่าเขาอินไง
อ๋อ
อินเว
อ๋อ
ลาเล่าก็คือมีเรื่องในหัวอะไรเงี้ย
เวลามีเรื่องอะไรเล่าอ่ะมันเหมือนประสาทเรามันจะแบบเท้ามันจะยกอัตโนมัติ
ทุกอย่างจะช้าไปหมดเรื่องทางก็จะหลงด้วยพี่เผือกคือแบบมีหลายครั้งที่แพทบอกกระทันหันว่าแบบพี่แดนเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยคือเขาไม่สนใจเรื่องทางเลยในเวลาเขาเล่าอะไรเงี้ย
มีสิทธิ์แบบว่าลงทางด่วนผิดอ่ะ
จริง
พี่เผือกไม่ได้แค่ลงทางด่วนผิดขับไปไหนเลยก็ไม่รู้อะ <laughs> สมมติว่าไปส่งแพทที่บ้านใช่แพทอยู่บางนามีป้ายบางนากับดินแดงเขาไปตามสัญชาตญาณคือไปดินแดงเพราะบ้านเขาอยู่ที่นู่น
อ่า
ปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงานแล้วนี่จิตใต้สำนึกมันอยากไปไหนเนี่ยก็ปล่อยมันไปมีครั้งหนึ่งอะเราจำได้เลยว่าเราคุยกับแพทออกจากแถวแบบเมเจอร์แล้วก็จริงๆตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่คอนโดแถวบางนาใช่ป่ะครับแล้วก็ขับรถก็คุยโทรศัพท์กับแพทไปด้วยรู้ตัวอีกทีหนึ่งอะเราอยู่บนทางด่วนหน้าดอนเมืองเว้ยจริงๆมันต้องกลับบางนาก็ว่า แต่ว่า
ไม่โผล่ไม่
แล้วก็แบบแพท พี่อยู่ดอนเมืองว่ะ แล้วก็เลยว่างั้นพี่ขอแวะไปกินข้าวกับพ่อแม่เลยแล้วกัน
ไอพฤติกรรมแบบนี้มันคุ้นมากเลยนะพี่แดนนะ
คล้ายๆใครพี่เผือก
คือมันเป็นมานานแล้วหรือว่ามันเพิ่งเป็นหลังๆเพราะว่าเป็นเหมือนกันพี่แดน
จริงเหรอ
แต่เราบอกไม่เกี่ยวกับอายุ
ยังไง
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของความที่เราเป็นแบบครีเอทีฟสูงครีเอทีฟสูงไง
อู้
ว่าในหัวเราแบบว่ามีภาพนู้นนี่
เหรอ
ใช่
พออายุเยอะแล้วมันเหมือนกับว่า
ใช้คำว่ารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อ๋อโอเคโอเคโอเคตั้งแต่เป็นรุ่นใหญ่เนี่ยมันเลอะเลอะเลือนเลือน
รุ่นใหญ่
<laughs>
กำลังจะถามว่าแผนการคือยังไงฮะตอนนี้เราอยู่ไหน
นั่นน่ะดิค่ะอันนี้น่าจะสาทร
ตอนนี้ตรงไปเขียนว่าพระรามที่8 8หรือ4วะ
สี่พระรามแปดพระรามแปดอยู่อีกที่หนึ่งเลย
สี่สี่ สี่
ถ้าไปพระราม4ได้ที่รักเราไปถูก
พระรามสี่แล้วก็ไปผ่านพารากอนนะ
พอพระราม 4 แล้วไปเข้าพารากอนไปเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งป๊าบเข้าอัดเข้าดินแดงตรงไปปุ๊บเจอปั๊มน้ำมันเลี้ยวซ้ายเข้าง่ายโอ้หาทางให้มันยากกว่านี้หน่อยก็ได้
อ่าอ่าอ่า เออ โอ้โห
นี่แหละก้มหน้าก้มตาทำแซนด์วิชแบบไม่ดูทางนะใช้หูฟังทางยังไปถูกเลย
โอ้โห ตัวทำแซนด์วิชไปถึงไหนแล้วอะ
นี่ครับแซนด์วิชชิ้นแรกนะครับนี่เป็นของพี่เผือกเลยเน้นผัก สายสุขภาพ healthy
โอ้โห
healthy healthy
จะเน้นเป็นสายเนยแยมผักอะไม่เอาโอ้โหจับผักล้วน
นี่เราผักล้นๆเลยนะนี่ล้นๆเลยล้นๆนี่แลบออกมาล้นจนแลบ
ได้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 
เดี๋ยวใส่แยมให้ด้วย
ไม่เอาแล้วหมายถึงว่าถ้าผักแล้วผักเลย
ฟังแล้วฟังเลย
ผักแล้วผักไปเลยไม่ต้องเนยแยมแล้ว
ไม่โอ้โหลูกค้า request ขนาดนี้เราจะใจร้ายได้ไงเราร้านนี้
โอ้ไม่โอ้
ไม่เอาใส่แยม มีแยมให้เลือกสตรอเบอรี่ orange black cherry ครับสนใจอะไรครับ
คิดว่าอะไรเข้ากับผักใบเขียวได้มั้งครับ
ผมคิดว่า3อย่างรวมกัน
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะ
เดี๋ยวผมจัดให้ มันแหลมมันจะแหลมมันจะแหลมไปทางใดทางหนึ่งถ้ารวมกันมันกลมกล่อม
กลมกล่อมกลมกล่อมมันออกฟุตสลัด
กลมกล่อม
ไม่อยากจะคิดเลย
มีข้อมูลมาว่า น้องแพตตี้เนี่ยเคยเป็นคนที่ขับรถเร็วมาก
ไม่คือจริงๆหนูอ่ะขับได้หลายสไตล์พี่เผือกเช่นตื่นสายหรืออีกประมาณแบบ15 นาทีต้องไปถึงอะไรเงี้ยคือเราก็ปืดปาดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เร็วแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เร็ว
แต่ว่าแบบแนวปลอดภัยใช่ไหมหมายถึงว่าเร็วแต่แบบ
ใช่แต่เร็วปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเราเชื่อในสมรรถภาพทางรถของเราอะไรเงี้ยเพราะเราเช็คตลอดดูแลตลอดอะไรเงี้ย
เชื่อใจได้
สมรรถภาพทางรถแพท
เดี๋ยวมันสมรรถนะไหมฮะมันต้องสมรรถนะ
คือ ใช้คำ ใช้คำว่าสมรรถนะใช่พี่เผือก
โอ้ยใช่คนนี้
นี่คืออันหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าแพทเป็นคนใช้คำภาษาไทยมั่วซั่วมั่วซั่วมากแรกๆไม่รู้ว่าเล่นมุกหรือว่าอะไรแต่หลังๆรู้แล้วว่าของจริง
ขออภัย
สมรรถภาพทางรถนะครับเขามั่นใจสมรรถภาพทางรถมากนะครับ
ขออภัยค่ะขออภัย เราต้องเลี้ยวซ้ายป่ะ
เลี้ยวตรงไปตรงไปที่รักเพลินจิต
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่ารถใหญ่แล้วสำหรับหนู
อย่างเงี้ยไอ้ม้าบินข้างหน้าก็ตามไม่ได้นะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ตามม้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปตามม้าไป
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้กัดฟันกอดกอดกัดฟันกอดกอดแน่นอน
ขอหลบม้าหน่อยอ๋อ แล้วเห็นว่าในสองคนนี้เนี่ยมีคนหนึ่งที่ไม่ถูกกับ GPS เลย
พี่แดนค่ะพี่แดนจะเป็นคนแบบดู GPS ไม่ได้ดูแล้วหลงสมมติมันมีอยู่หนึ่งเลี้ยวก็แบบเลี้ยวไหนเลี้ยวนี่หรอเลี้ยวนี่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผิดตลอดพอเวลาขึ้นเราก็จะแบบอ่ะแพทดูให้หน่อยอะไรเงี้ยดูเองคือหลงทุกรอบทุกการเลี้ยว
เราเคยโดน GPS หลอกไปแบบเล้าไก่ชาวบ้านอะไรเงี้ยครับ
ไปทำไมเล่ากัน
มันก็พาเราเลี้ยวไปเรื่อยๆจริงๆนะ
คือถึงเล้าเลยเหรอ
GPS มันจะมีจุดบอดนิดนึงบางทีเรามองว่ามันเป็นทางลัดใช่ป่ะครับมันก็พาไปทางลัดแต่บางทีไอ้ทางลัดนั้นน่ะตรงปลายทางอ่ะมันมีคันนาขั้นเล็กๆอยู่แล้วซึ่ง
อ่า
GPS มันจับไม่ได้เว้ย ไปปุ๊บก็เจอเล้าไก่ไงถ้าเกิดจะไปถึงก็คือเราต้องจอดรถแล้วเดินข้ามคันนาไปเว้ย
จริงเหรอ
เราใช่พี่เคยโดนอย่างงี้จริงพี่ก็เลยจอดกินกาแฟกับชาวบ้านเลย
เอ้าหนีเลย
จะค่อนข้างสับสนจุดเลี้ยวตัวน่ากินไหม
ไม่น่ากินเห็นแล้วแบบ
อันนี้พี่ตั้งใจทำให้พี่เผือกเลย
เห็นแล้วตาโตด้วยนะ
ของคาวของหวานของเปรี้ยวรวมอยู่ด้วยกันได้
ดูสีดิ
โทษนะฮะคุณเชฟฮะกลัวผมขี้ไม่ออกไงฮะ ผักแม่งยื่นออกมาแบบแล้วแยมล้นออกมาเลยอ่ะ
เลยนะ
โทษลาดดำริหรือ
ราชดำริไปก่อน
ลาดดำริหรือเพลินจิต
เพื่อนจิตดีกว่า
หมดแล้ว
เอ้ยเราต้องไปลาดประสงค์เนาะ
ราชประสงค์ราชประสงค์
อยู่ในจุดที่คุ้นตาขึ้นเรื่อยๆ
ไม่มีหลงไม่หลงบอกเลยครับ เฮ้ยทำไมตัวเดี๋ยวทางนี้ตรงไปก็ได้แล้วจริงๆแล้วอะ
เอ้าก็ต้องไปเป็นลาดประสงค์ไงต้องไปลาดประสงค์เนาะ
ราชประสงค์ราชประสงค์
ไปลาดประสงค์ไหมหรอ
ราชประสงค์ก็ได้เราจะไปหน้าเซ็นทรัลเวิลด์พี่เผือกแล้วก็เลี้ยวขวาประตูน้ำปุ๊บทะลุดินแดง
มีเหตุการณ์บนท้องถนนที่ระทึกขวัญแบบจดจำไม่ลืมบ้างไหม
มีค่ะมีค่ะมอไซค์ล้มคนขับก็คือพี่แดนขับเนี่ยแหละคือไปถ่ายละครค่ะอยู่ที่แม่ฮ่องสอนค่ะ
จีบกันใหม่ๆ
เชี่ยวโอ้จังหวะสวยเลยเพิ่งจีบกันด้วย
พาขึ้นเขาไหว้พระ
ใช่พาขึ้นเขาไหว้พระก็ขึ้นเขาไปมันก็บิดขึ้นอย่างเดียวขาลงไม่รู้ว่าเบรกใช้ไม่ได้
เบรกแตกเว้ย
เบรกแตก
อ๋อ
มอไซค์ไม่มีเบรก
ที่ขับขึ้นมาตลอดทางเนี่ยไม่มีเบรก
แล้วคิดดูความรู้สึกดีครับตอนที่รถไหลลงมาแล้วพยายามจะแบบชะลอลงเขาแล้วกำไปแล้วหายเลยอ่ะ กำหายอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
แล้วยิงไงตีนเนี่ย
ตีนลาเลยเอาตีนลา แล้วตอนแรกนะเราจะบอกนะพี่เผือกเราตะโกนบอกทุกคนบอกว่าไม่มีเบรกไม่มีเบรกเบรกแต่ทุกคนหัวเราะเว้ย
คิดว่าแกล้ง
เรา คิดว่าเราอำบอกไม่มีเบรกเธอเท้าลงไปเบรกด้วยขำ ก็เลยมีเราคนเดียวพื้นรองเท้าเป็นรูโบเลย
เฮ้ยตัวเราต้องเลี้ยวขวานี่หว่าแล้วเราอยู่เลนเนี้ยเราเลี้ยวไม่ได้
ต้องตรงต้องตรงเดี๋ยว
ไม่ก็ทะลุเราไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไป
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราผิดแผนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าดูพี่แดนไม่ตื่นตระหนกอะไรนะครับ
ไม่ครับไม่ครับ
เดี๋ยวเราอ้อมหลังก็ได้นี่
ตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจจะมาวนดูตึกนิดนึง
พยายามทำให้ดูเหมือนรายการแบบผจญภัยนิดนึง
ใช่ใช่ดูเวอร์วังนิดนึง
แล้วสุดท้ายไปจบตรงไหน
คือพอมันลงมาโค้งแรกผ่านไปได้ทุกคนยังหัวเราะอยู่ หัวเราะอะไรกันวะแล้วไปอีกไปอีกจนเจอโค้งสุดท้ายที่แบบเอาไม่อยู่แล้วจริงๆครับก็ตัดสินใจซัดมุมใดมุมหนึ่งเพื่อจบเหตุการณ์นี้ซะ
ต้องหามุมจบ
จบความร่าเริงนี้ซะความสนุกสนานนี้ให้จบมันไป ซัดเข้ารั้วเลยครับมันน้องแบบขาพับเลย
เลือดไหลเยอะมากแล้วก็เข่าแบบบวมขึ้นมาเลย
แล้วต้องไปถ่ายละครต่อ
ยังถ่ายอีกเหรอ
เน้นยืนนิ่งๆครับให้ทุกคนเดินมาหาเขาในฉาก เขาจะเป็นคนไม่เดินไปหาใคร character จะดูเย่อหยิ่งขึ้นนิดนึง
เออไม่เดินหาใครใช่
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้แบบว่าวัดใจกันแล้วไหมเลยแบบรักกันเลยเกี่ยวไหม
เกี่ยวเขาก็รักผมมากขึ้น เพราะผมทำให้เขาให้ชีวิตเขาสนุกสนานร่าเริงไง
อ๋อเขาร่าเริงเขาสนุก
ใช่ใช่ใช่
เขาเลยต้องดูแลเข่าหนูจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
นี่
ราชประสงค์หรือวิภาวดี
ไม่ตรงไปยาวเลยที่รักนี่เลี้ยวซ้ายนี่ถิ่นพี่แล้วนี่ถิ่นพี่แล้ว
ถิ่นตัว
ตอนนี้ 11:30 นใช้เวลาไปทั้งหมด 40 นาทีเท่านั้นเอง
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คุณลุงรุ่นใหญ่เนี่ยยังมีพฤติกรรมที่หลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้กระทั่งที่ที่ไปอยู่เป็นประจำ
รุ่นใหญ่คะจริงไม่จริงคะ
ให้แพทเล่าดีกว่าให้แพทเล่าดีกว่า
แพทอยู่แถวโซนบางนาใช่ไหมคะแพทก็จะมีที่ประจำที่แบบเช่นเวลาแพทไปปล่อยปลาอย่างเงี้ยแพทก็จะไปปล่อยในที่เดิมๆตลอดช่วงแรกๆคือเขาถามทุกรอบว่าแบบแพทมันไปยังไงนะแต่พี่เผือกเขาถามมาจนถึงทุกวันนี้คือแบบคบกันมา10 ปีก็ยังถามอยู่ว่าแพทมันเลี้ยวไหนนะซ้ายหรือขวาช่วงหลังแพทก็บอกว่าพี่แดนอะทายสิทาย
มีคุณบ้างไหม
ใช่ลองทายสิปรากฏก็ยังทายผิดถึงขั้นแพทบอกว่าพี่แดงขาเลี้ยวซ้ายอ่ะจะเจอลูกชิ้นเจอลูกชิ้นเมื่อไหร่เลี้ยวขวา
หลังจากนั้นไอ้ร้านลูกชิ้นเนี้ยแม่งย้ายร้านเว้ยพี่เผือก ทำไมแพทถึงเลือกจิ้มร้านลูกชิ้นให้พี่จำเพราะว่ามันเป็นร้านลูกชิ้นรถเข็น มันย้ายร้าน
มันเคลื่อนได้มันจะเคลื่อนที่ได้
มันย้ายร้านแล้วยังไงหลังจากนั้นก็ต้องหาที่จำใหม่ก็ซึ่งก็เป็นปัญหาของเราอีก สมองของครีเอทีฟอะจะเป็นคนแบบนี้เว้ยพี่
เราไปไหนอะ
ตรงไปตรงไป
ไปตรงไปไหน
ตรงไปขึ้นตรงไป
ไปไหนมันมีต้องหลายตรง
ตรงรูไหนมันมีหลายรูอะ
ตรงไปตรงไปดอนเมือง
รูซ้ายเหรอ
ใช่ถิ่นพี่เอง
แล้วมันต้องเลี้ยวตรงไหนอะ
เดี๋ยวพี่บอก
เดี๋ยวพี่บอก
นี่ทักตลอดเลยไม่เห็นบอกเลย
เฮ้ยตัวชิดซ้ายเนี่ยต้องเลี้ยวนี่เลยเลี้ยวซ้ายนี่เลย
เลี้ยวไหนฮะ
เนี่ยซ้ายนี่เลย
ซ้ายไหน
เนี่ยซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยตามมาตามมา
ซ้ายนี่เลยเหรอ
ตอกแตกมาหูใจเย็นสิ
อะไรอะไรอะไร
อะไรวะ
ไม่ขับมาเร็วไงแล้วมันก็เลี้ยวอย่างนี้เลย
โอ้ตกใจเลย
อ่ะแล้วเข้าทางไหนอ่ะ
เฮ้ยที่รักเราเลยทางเข้าป่าวะ
ไม่รู้หนูเคยมาแค่ครั้งเดียวเองสวนรถไฟ
เดี๋ยวถามเลยเนี่ยถามมะพร้าวเนี่ย
ขายมะพร้าวเหรอไอ้ตู้ต้องซื้อมะพร้าวเขาปะวะเราถามทาง
ซื้อสงสารโทษครับมะพร้าวขายไงอะครับ
ให้ถามได้
ขอเป็นลูกแล้วกันครับ ขอเป็นลูกหน่อยครับที่ทางเข้าที่จอดรถไอ้สวนรถไฟอ่ะ
อ๋อนี่คือทริคนะครับของรุ่นใหญ่เวลาถามทางครับ
ไม่มาผิดทางครับไม่มาผิดทางครับ
มาผิดทางเหรอ จอดไหนอ่ะ
เนี่ยในถอยหลังกลับแล้วซ้ายตลอดเห็นปั๊มก็ตรงไปอย่าขวาเลย
อ๋อกลับรถออกไปซ้ายเจอปั๊มน้ำมัน
มาผิดครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอ้ตายแล้วรุ่นใหญ่
อยากกินมะพร้าวอยู่แล้ว
อ๋อนี่ตั้งใจมาเจ้าเด็ด
ตั้งใจนี่ร้านประจำลุงรู้จักกัน
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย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 จะชนนี่จะชนจะชน
งงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
ไป
เดี๋ยวเราพี่เผื่อเราไปกลับรถนะเราได้มะพร้าวแล้ว
แหมตอนนี้สถานการณ์กำลังคับขันแต่ว่าก็อยากคุยเรื่องเพลงใหม่ที่มีชื่อเหมือนเครื่องดื่มจังเลยครับ
ฮันนี่ลาเต้ครับ
ไปเอามาจากไหนฮะแก้วนี้ครับ
เคยไปทานที่ซัปโปโรมาแล้วชอบเป็นกาแฟใส่น้ำผึ้งแล้วก็ช่วงหลังก็เลยทำกินเอง drip กาแฟแล้วก็ใส่น้ำผึ้งกินเองเราเริ่มติดใจแล้วเราก็ได้ไอเดียว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยฮันนี่ลาเต้ก็เปรียบได้กับคนที่เรารักเหมือนกันเนาะว่าแบบตื่นเช้าขึ้นมาเราได้ดื่มลิ้มชิมรสแล้วก็ดมกลิ่นหอมๆของเขาเราก็มีความสุขในวันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
Baby, you are my honey latte I need every day.
อันนี้แบบทำเองเลยไม่ได้อยู่กับค่ายใดๆใช่ไหมพี่แดน
ไม่ได้อยู่ครับพอเรารวยไงพี่เผือกคือเราเป็นคนค่อนข้างรวยอ่ะเราก็ลงทุนเองไปเลย
เห็นว่ามีการดีไซน์ท่าเต้น
ใช่ครับเขาจะได้ไปเต้นกันนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็มีความสามารถในการเต้นอยู่แล้วก็บอยแบนด์อะพี่เผือกนะ
เออก็บอยแบนด์
โอ้โห
บอยแบนด์ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วอะเรื่องเต้นอะพอเต้นช่วงนี้กระดูกก็ลั่นก็แก๊บก็ถือว่าเป็นคล้ายๆ
อะ
beatbox แบบตึกแปะแปะ
จะมาซ่าสั่นๆมันก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้
สั่นไม่ได้ย่อไม่ได้แล้วตอนนี้ย่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวน้องแพทเต้นให้ดูได้ไหมล่ะเขาเต้นเก่งนะคนนี้ ไม่ได้มานานมากแล้วเนี่ยแซนด์วิชเราพร้อมแล้วตื่นเต้นเลย
โอ้
เนี่ยพี่เผือกตื่นเต้นน้ำลายไหลเลย
ย โอ้ยตอนนี้นะครับเรามาถึงที่สวนรถไฟแล้วใช้เวลาไป 55 นาทีเท่านั้นเองแล้วก็ยังเหลืออีก2ภารกิจก็คือปั่นจักรยานเพื่อหาต้นไม้สีชมพูหรือสีเหลืองแล้วก็ปิกนิกพร้อมกับเต้นเพลง Honey Latte ครับ
โอ้ย
สีต้นสีอะไรนะครับชมพูกับเหลืองใช่ไหมครับ
สีชมพูสีเหลืองนี่ไงเหลืองเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าชมพูอยู่นู่นอ่ะ
เอ๊ะเหมือนน้องแพตตี้เขาเรื่องจักรยานเขาไม่ค่อย 100% นะ
เขาเป็นคนลื่นเริงกันบนถนนอย่างนี้แหละครับ
อ๋อนิสัยเป็นคนลื่นเริงครับ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหลืองอะ
เอาเหลืองไหมเอาเหลืองนี่ไง
โอเคเจอแล้วต้นไม้สีเหลืองครับเดี๋ยวเราจะปิกนิกกันตรงนี้ อ้าวเชิญฮะขอดูแซนด์วิชที่
ภารกิจ
พี่แดนเขาทำมา
ผมมาเลือกไว้ให้พี่แล้วเพราะเวลาผมทำนี่ผมใส่ใจเข้าไปเวลาถ้ารวมกันมันกลมกล่อม
กลมกล่อมกลมกล่อมมันออก
กลมกล่อม
fruit salad
ใช่นี่
คือทำไปหัวเราะไปเน้นๆเลยอ่ะ
เน้นเน้นเน้น
อันนี้เป็นมีชื่อมีสูตรไหมครับ
ชื่อสูตรของมันก็คือแซนด์วิชกลมกล่อม แซนด์วิชกลมกล่อมนามสกุลละมุนละม่อมไปเลย
ของมากนะ
ครับ
โอ้มีชีสกับแฮมด้วย
มี ชีสแฮมเข้าไปราดด้วยแยมที่แบบและแยมสามรสติดต่อ
โอ้ใส่แยมเยอะด้วยฮะ ใส่แยมเป็นคือไม่หวงร้านนี้ไม่หวง
อร่อยนะผมไปดูจากสายตาพี่ผมก็รู้เลยว่าแบบเอ้ยพี่ต้องติดใจแน่เลยเดี๋ยวผมทำสำรองไว้ในกล่องให้อีก
ไม่เป็นไรครับ
คือสายตาพี่เผือกอะ
มันเหมือนแบบ แปลกๆไม่ดี
แต่ดี
มีหลายรสเลย มีทั้งคาวมีทั้งแฮม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้รสของชีสด้วย
กลมกล่อมไหม ละมุนละ
กลมกลมเลยกลมละมุนละม่อม
ละมุนละม่อม ละมุนละม่อมดีดีกินให้หมดพี่
ดีครับดีครับไม่เป็นไรครับค่อนข้างที่จะอิ่มง่ายใช่
กินให้หมด น้องแพทเป็นเน้น
เยอะไปนะ
โอ้เบิ้ลแฮมให้ด้วย
เนื้อ
แค่เพียงเธอ เธอ ที่ฉันขาดไม่ได้
ด้วย
เบิ้ลแฮมแล้วไม่ใส่แยมเพราะรู้ว่า
โอ้โหตั้งใจทำเลย
น้อย ของคาวก็ควรจะเป็นของคาวของหวานก็ควรอยู่ของหวาน
เอา
ให้น้อง
เฮ้ย
ไว้งา
ได้กิน
เพิ่งเห็นว่ากูกัดโดนทุกอย่างเลย
จริงพี่อันนี้ของผมก็เป็นแยมง่ายๆกว่า
ถ้าเกิด โอ้โหของตัวเองกินง่ายเชียว
อันนี้กลมกล่อมนี่กลมกล่อม
ต่อเมื่อกี้คุยค้างไว้ถึงเรื่องเพลง Honey Latte นี่เรา release วันไหนอะไรอย่างไร
ก็ปล่อยมาแล้วล้านละ
ล้านวิว และไม่มีอะไรเล่นเหรอ
ซึ่งเพลงแรก Honey Latte เนี่ยพี่เผือก
ไม่ฉีกให้เลย
มันเอ๊ะอะไรนะคุย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเหมือนแบบแยกโซนอ่ะ
ไม่เข้าก็คือ เนี่ยเขาคุยกับทีมงานไปเราเขาก็ปล่อยให้คนแก่นั่งคุยกัน
เหมือนแยก อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยดึงผักออกได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยทำไมดึงพลาด ไม่ได้ไม่อยู่ในกติกาเนาะ
อยากดึงออกหลายอย่างเลยอันเนี้ย
ไม่ได้ เขาบอกว่าคุยไปกินไปนะ
ใช่
นี่ เดี๋ยวมุมกล้อง
ต่อฮะตรง
อันนี้ลาเต้
เป็นเพลงแรกเท่านั้นแต่ว่ายังมีอีกแน่นอน
เดี๋ยวปล่อยมาเรื่อยเป็นอัลบั้มเลยครับกลับมาร้องเพลงแบบ เต็มตัวแล้วมัน
ถ้าวันนี้ถามว่าแดนวรเวททำอะไรแล้ว happy ที่สุดตอนนี้
ร้องเพลงครับ
เพราะว่าเว้นมานานเหมือนกันเนาะไปลุยเบื้องหลังไปทำซีรีส์ทำหนัง
ใช่
แต่มันเหนื่อยนะทำเบื้องหลังนะใช่ไหม
มันเหนื่อยแล้วก็จริงๆ
เหนื่อยมาก
เห็นไหมเห็นพี่แดนเขาเวลาเขาออก
แล้ว
ไม่มีเวลาเลยค่ะ
กอง เหรอ
ให้หนูด้วยไม่มีด้วย
อ๋ออันนี้คือให้เล่าถึงเขาไม่ใช่ว่าให้เราบ่น
<laughs>
เราเหมือนเราแอบบ่นนิดๆนะ
แต่มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงครับคือ
เบื้องหลังมันใช้เวลา
มันสูญเสีย ช่วงเวลาหลายๆอย่างเยอะกับแม้กระทั่งครอบครัวผมหรือมันก็จะมีช่วงที่งองแงงงองแงงกันอ่ะ
เหมือนไม่ได้ค่อยได้เจอกัน
แขวนบนเส้นได้นิดนึงด้วยเหตุผลการไม่มีเวลาของผมนี่แหละก็ต้องขอบคุณน้องนะที่เขาแบบเขาก็อยู่
ได้เล่นได้
แบบทนอยู่กันอะไรเงี้ยแบบจนวันนี้เราก็แบบอ่ะเราคืนเวลาให้กับทุกคน
ก็ มาร้องเพลงเป็นหลัก
ใช่แล้ว
ร้องเพลงมันยังพอควบคุมเวลาได้
ได้เลยครับ
ก็คือไม่รับพวกงานจ้างก็คือเราจะเน้น
รับ โอ้ยอย่าพูดงั้นดิ
<laughs> ก็
ใจหายแวบเลยนะ
เอาอย่างนี้ภารกิจสุดท้ายอยากได้ยินเพลงนี้แบบเวอร์ชันสดๆ
เดี๋ยวนี้ผมจะร้องเดี๋ยวให้น้องเต้นดีกว่า
โอเค
ซึ่งน้องเนี่ยเขาเป็นดาว TikTok อยู่คิดท่าเขาเองเลยดีกว่าให้เขาคิดท่าเลย
อันนี้ถามก่อนไหม
ไม่ถามไม่ถามไม่ถามจำได้หนึ่งท่าครับ
ยังไง
แค่เพียงเธอ
ขออนุญาตวางก่อนได้ไหมอันเนี้ย
โอ้ยโอ้ใจ
โอ้โห
แทบสลายเลยตามผมนะครับแค่เพียงเธอเธอเธออันนี้แล้วแต่ละทีเดินคาไม่ได้มีสองท่าที่ผมจำได้ขอดูท่าเมื่อกี้ได้แค่เธอ เธอแบบที่ฉันขาดไม่ได้อ๋อนี่ถ้า
อันนี้เหมือนปลาไหล
แรงอ่ะ
เปิดกีตาร์แล้วให้แพทเต้นตาม
เออ
มึงจะให้งานกูอีกเนี่ยกูนั่งมวนท้องอยู่เนี่ย
แค่เพียงเธอ เธอที่ฉันขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้อ๋อนี่ขาดไม่ได้คืองอแงงอแง
ใช่ใช่
ไม่ได้
อ๋องอแง
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้หยุดเป็นไงอ๋อหยุดอ๋อ
อ๋อหยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้เอาหยุดไว้
ช่วย เบรก
ให้น้องเต้นไปเถอะ เอาแล้วนะกล้องผมรอทิ้วอยู่เนี่ยพร้อมกันหรือยัง
นี่ใส่แก้วใส่แก้ว
แค่เพียงเธอ เธอ ที่ฉันขาดไม่ได้คนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้โอ้นี่มันเป็นท่าเต้นหรือเป็นอะไรเนี่ยเอาเป็นท่าเต้นนี่มันเป็นภาษาใบ้แล้ว
เอ เอาแท็ก
แค่เพียงเธอเธอ ที่ฉันขาดไม่ได้น่ารักคนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้น่ารักอ่ะแค่เพียงเธอเธอเธอคือคนสุดท้ายคนนี้ที่เป็นเจ้าของของหัวใจ นี่
เอ้
น่ารักเป็นบ้าเลยน้ำมะพร้าว
ย
โปรดอยู่กับฉันไป นานๆ
3 mission เสร็จสิ้นไปด้วยเวลา1ชั่วโมง 10 นาที
ดีนะ เย้
อ่ะฝากหน่อยน้องแพ้ก่อนนะ
หนูจะมีภาพยนตร์ค่ะ
เฮ้ยเรื่องอะไร
กลางปี
บอกอะไรได้บ้างค่าย
romantic comedy
ใช่
ใช่เหรอ
ห้างเขาก็ทำหนังทำหนึ่ง
เมเจอร์
เล่นกับใคร อ๋อเล่นกับตะลุงนี่เอง
ตะลุง
ตะลุงกำกับเหรอ ก็ไม่น่าถามนะอย่างเงี้ยก็คุยกันก็ตอบกันก็ให้มัน กูเหมือนงานคนอื่นนั่งคุยอยู่ตั้งนาน
ของผมฝากผลงานผมได้ยัง
ได้แล้วอ่ะให้ก็ได้
ของผมก็มีภาพยนตร์น้องฝากไปแล้วนะครับแล้วก็มีงานเพลงนี่แหละครับ
ครับ ครับ
ที่บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะกลับมาทำงานเพลงแบบว่า
โอ้โหแดนนี่แจ๋วเลย
ยาวๆๆๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายมากมากอันหนึ่งของผมในชีวิตเลยนะก็ เวลาแบบเราร้องเวลาแบบเราร้องโทษครับ
ร้องเวลาเราร้องเนี่ยมันก็ คือเราตกใจแหละ
ตกใจ
ใช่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 ก็เมื่อกี้คือได้คุยกับแดนนอกรอบก็แดนก็บอกจริงร้องเพลงนี่คือสิ่งที่มีความสุขที่สุด
มีความสุขที่สุดแล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็มีโอกาสได้ทำแซนด์วิชให้ทุกคนได้รับประทานด้วยนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนห้ามพลาดเลย ครั้งหนึ่งในชีวิตมีชื่อใหม่ไหมมาในนาม AKA Danny
DAN
DAN motherfucker
5 4
เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยเพลง Honey Latte ในท่อนฮุก
แค่เพียงเธอเธอที่ฉันขาดไม่ได้ คนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้ แค่เพียงเธอเธอเธอคือคนสุดท้ายคนนี้ที่เป็นเจ้าของของหัวใจ เฮ้ยทำ TikTok อะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ลาเดี๋ยวนั่งกินแซนด์วิชกันต่อแล้วก็เจอกันตอนหน้า
กินจริงนะ
มึงนี่พวกมึงนี่ก็ทางกล้อง